ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทางซัมจั๋งเที่ยวทั่วแคว้นแดนอีสานนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพาขี่มอเตอร์ไซค์ไปสำรวจถนนวงแหวนจากแยกวนารมย์ไปจนถึงถนนเลียบแม่น้ำมูลที่ตลาดสดเทศบาลสามหรือตลาดใหญ่ ในอำเภอเมืองอุบลราชธานีนะครับ สภาพเส้นทางและบรรยากาศจะเป็นอย่างไรก็เชิญรับชมได้ในคลิปนี้เลยครับผม ตอนนี้เราอยู่ทางต่างระดับแยกวนารมย์นะครับผม ซึ่งอำเภอเมืองอุบลราชธานีมีสองแยกนะครับ ใน Google Map นี่ยังไม่อัปเดตสภาพถนนเลยนะครับผม แต่ในคลิปผมจะพาขี่ชมทั้งสองแยกให้ดูนะครับ ถนนช่วงแถวบ้านทัพไทยนะครับ จากที่เคยถูกน้ำท่วมเมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้ก็ได้มีการซ่อมแซมเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ทว่าสภาพถนนก็ยังมีกระเด้งกระดอนกันบ้างครับ ซึ่งสภาพถนนเนี่ยเหมือนมีลูกระนาดขนาดเล็กอยู่กลางถนนยังไงอย่างนั้นเลยครับ ก่อนถึงสะพานถนนวงแหวนรอบเมืองอุบลข้างหน้านะครับ ผมจะขี่เลี้ยวซ้ายไปยังซอยท่ากกแห่แล้วนะครับ เพื่อเดินทางไปยังถนนเลียบแม่น้ำมูลต่อ เอาละครับ พอเข้าสู่ช่วงถนนคอนกรีตในจุดนี้นี่ ก็จะขี่ใช้ความเร็วไม่ได้เท่าไหร่นะครับ ไม่ใช่ว่าถนนไม่ดีนะครับ ถนนดีอยู่ แต่ทว่าบริเวณนี้นี่มักจะมีสุนัขจรจัดเต็มไปหมดเลยครับผม ซึ่งมีจำนวนเยอะขนาดไหน ก็ขอให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเองนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ขี่มาจนถึงถนนเลียบแม่น้ำมูลแล้ว ถ้าใครดู Google Map มันยังไม่อัปเดตนะครับผม ซึ่งภาพมันยังปรากฏให้เห็นถึงสภาพน้ำท่วมเมื่อปีที่แล้วอยู่เลยครับ จากจุดนี้ไปถ้าใครมาตอนเย็นทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมีถนนคนเดินบริเวณนี้ด้วยนะครับ ถนนก็จะปิดไปด้วย แต่ถ้ามาวันธรรมดานี่ถนนก็จะมีสภาพแบบนี้แหละครับ ข้างหน้าก็คือตลาดใหญ่หรือตลาดสดเทศบาลสามแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมี streetart ให้แวะถ่ายรูปด้วย และต่อจากนี้นะครับ ผมก็จะเก็บบรรยากาศวิวริมแม่น้ำมูลที่ผ่านมานะครับผม หากใครไม่รู้ว่าจะขี่รถเล่นที่ไหนในเมืองอุบลราชธานีก็ลองขี่ตามเส้นทางในคลิปผมดูนะครับ ฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำมูลก็คืออำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลนั่นเองครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้ สวัสดีครับ